ทำบุญทำทานหน่อยนะคะ ทำบุญทำทาน ขอบคุณค่ะ
เธอฆ่า
ทำบุญทำทานหน่อยนะคะ ทำบุญทำทานด้วยนะคะ
ไอ้กุ้ย ว่านี่ไปกินเหล้าที่ไหนดีวะ ท่าช้างไหมมึง
ขอเงินหน่อยนะคะ ฉันขอเงินหน่อยนะคะ
ขอเงินเหรอ กูไม่ให้เว้ย
ฮันแน่ วันนี้มึงได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เงินฉันไม่ขอคุณแล้วก็ได้ค่ะ แต่ว่า คุณคืนเงินฉันมาด้วยนะคะ เงินนี้ฉันเก็บไว้รักษาน้องชายของฉันค่ะ ได้โปรดนะคะ
เงินของมึงงั้นเหรอ เงินเนี่ย กูเห็น มันก็ต้องเป็นของกูสิวะเป็นของมึงได้ไง
แค่คุณเห็นมันน่ะ มันก็กลายเป็นของคุณแล้วเหรอ
มึงเป็นใครเนี่ย มึงใหญ่มาจากไหนเสือกอะไรด้วยฮะ
แล้วคุณเห็นขยะที่อยู่ตรงนั้นไหม ถ้าคุณเห็นมันน่ะ ขยะนั้นก็เป็นของคุณสิ ดูนั่น ว่ารถอะไร
พี่ต้องขอบคุณคุณมากๆเลยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมผ่านมาทางนี้พอดี เออ ผมขอถามอะไรหน่อยได้ไหมครับ น้องผู้ชายคนนี้เขาเป็นอะไรเหรอครับ
เขาเป็นน้องชายของพี่เองค่ะ ตอนเด็กๆอ่ะ เขาป่วยหนักมาก เขาก็เลยกลายเป็นแบบนี้ค่ะ
กินเอากินเอา
แล้วทำไม พี่ถึงได้พาน้องชายออกมาขอทานแบบนี้ล่ะครับ
พี่ไม่มีทางเลือกค่ะ ครอบครัวของเรายากจน พ่อกับแม่ของพี่ต้องทำงานหนัก เพื่อส่งให้พี่ได้เรียนหนังสือ จนกระทั่ง ท่านสองคนน่ะ ล้มป่วย ทำงานต่อไปไม่ได้ ก็เลยส่งพี่เข้ามาทำงานในเมือง แล้วระหว่างทาง ก็เกิดอุบัติเหตุ ท่านสองคนเสียชีวิตในที่เกิดเหตุค่ะ ส่วนพี่ โชคดีที่ไม่เป็นอะไรมาก แต่
แล้วพี่สองคนกับน้องพักกันที่ไหนเหรอครับ
พี่กับน้องชาย นอนกันที่ใต้สะพานลอยค่ะ ที่ไหนที่ไม่มีคนพลุกพล่าน พี่กับน้องชายก็นอนที่นั่นค่ะ
เออ พี่ครับ พอดีผมออกจากบ้านกะทันหัน ผมลืมเอาเงินออกมา ผมขอยืมพี่สัก50 บาทได้ไหมครับ พี่ลำบากขนาดนี้ ทำไมถึงยังช่วยผมอีกล่ะ
ใครๆก็มีช่วงเวลาที่ลำบากกันทั้งนั้น ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปค่ะ อีกอย่าง เมื่อกี้คุณก็ช่วยพี่ พี่เชื่อใจคุณค่ะ
งั้นพี่รอผมแป๊บหนึ่งนะ แอน ช่วยตังค์ออกมาให้ผมหน่อยสิ ผมจำเป็นต้องใช้มันอะ เร็วๆเลยนะผมรออยู่
คุณนิกคะ นี่คือเงินกับกุญแจที่คุณนิกให้เตรียมค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยวคุณกลับไปก่อนได้เลยนะ พี่ครับ
คะ
เรื่องที่พี่เล่าให้ผมฟังเมื่อกี้นี้ พี่เป็นคนเข้มแข็งมากเลยนะครับ ในโลกใบนี้ มีคนอีกเยอะแยะมากมาย ที่ดิ้นรนสู้ชีวิตเพื่ออนาคตของตัวเอง และผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับ ที่เชื่อมั่นว่าพี่ก็ทำได้ นี่เป็นนามบัตรของผมนะครับ ถ้าพี่สนใจ พี่สามารถมาทำงานที่บริษัทของผมได้เลยนะครับ พี่คิดว่าไงล่ะครับ
อืม แต่ว่าพี่ ไม่น่าจะทำได้ค่ะ
แต่พี่ยังไม่ได้ลองทำเลยนะครับ พี่รู้ได้ไงว่าพี่ทำไม่ได้ มั่นใจในตัวเองหน่อยสิครับ
ขอบคุณที่คุณให้โอกาสพี่นะคะ ถึงแม้ว่า พี่จะมีสภาพแบบนี้ พี่ก็จะสู้ต่อไป จะไม่ท้อค่ะ
ผมเชื่อว่าพี่ทำได้นะครับ และนี่เป็นกุญแจสำหรับพนักงานครับ รับไว้สิครับ พรุ่งนี้อย่าลืมมารายงานตัวที่บริษัทด้วยนะครับ ผมรออยู่ ผมเชื่อนะครับ ว่าความพยายามของพี่จะทำให้ชีวิตพี่กับน้องดีขึ้นแน่นอนครับ สู้ๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่คือเงินที่ผมยืมพี่นะครับ ส่วนที่เหลือ พี่เก็บไว้เป็นต้นทุนในการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ